ทายหมวดกีฬา โอเค
ให้คู่ที่ใบ้คนหนึ่งจัดท่าทางให้คู่ตัวเอง ใบ้ให้เพื่อนอีกคู่ทายให้ถูกโดยไม่ใช้เสียง คู่ไหนทายถูกเยอะกว่าให้ชนะไป
อ่ะเอาเลย โอเค โอ้ยนึก
เตะบอล ฟุตบอลเตะเตะตะกร้อ
เสียงอะไรอ่ะ
เตะเตะเตะ
ถูกแล้ว
แล้วแล้วแล้วไม่ต่อไม่ต่อ
เอาอะไรอ่ะ
ฟุตบอล
เออ
ฟุตบอล
ตีเทนนิส
ตีเบส ไม้เบสบอล
ว่ายน้
วอลเลย์บอล บาสเกตบอล
ำบาสเกตบอล
เออเออบาสเกตบอล
ไม่ไม่ไม่ อันยาก
อะไรอย่างเงี้ย
like this like this อยาก
ไม่ใช่กระบอกสั้นนะดิ
อะไรอ่ะ
ไม่ได้แน่ผ่านได้เลย
ว่ายน้ำเออทำอะไรอ่ะ
ผ่านไม่ถึงนาทีแล้ว
นั่งปวด
ยิงบอลปิงปอง
ปิงปอง
เออ
อ้าขาอ้าขา
ตีกอล์ฟ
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 ได้หมดเลยง่ายง่าย
ว่ายน้
ใช่ปะอะไรนะ
โอเค อืม
ำอ๋อลีลาลีลา
และปั๊มน้ำ ไปไกล
อ๋อวอลเลย์ อะไรอ่ะ
เรียกว่ายิมนาสติก
โอ้โห เก่งมาก
แบดเหรอ
ตีแบด หมดเวลาแล้ว อะไรก็ไทคอสกี้
โอ้โหอันนี้ยากอยู่
หนูรู้จัก
ไม่รู้ไม่รู้ว่าเล่นยังไง
แต่ไอ้ที่เราที่เราทายไม่ได้ก็คือซูโม่
ซูโม่
อ๋อท่าอะไร
คือต้องทำอย่างนี้ตอนตอนแข่ง
แล้วมันจะต้องชนกัน
เออ
ต้องถึงท่าชน
อ่า โอเคได้อีกคำอ่ะไม่เป็นไรค่ะขอบคำว่าขอบคุณ
อันเนี้ย ไม่พูดไม่ได้นี่นะ
เออ
ฮะ อ๋อไอคอสเซ่
โอ้โห
เชฟเชฟใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ชงชา
บาร์เทนเดอร์
ไอ้
ตำรวจตำรวจ
ตำรวจทหารโอเคโอเค
อ่า
ขอข้ามไหม
ยังไงดีอ่ะลูก อย่างเงี้ยเงี้ย
โอ้ยนักกายภาพ
ทำบ่อย ไปบ่อย
นึกว่าหมอนวด
อย่างนี้อ่าอันนี้อันนี้
โอ้โห อันนี้อันนี้
เลี้ยงเด็กแม่แม่เลี้ยงเด็ก พี่เลี้ยงเด็ก
อ่าใช่ถูกต้อง
อ่าอ่า
โห
ก็ไปง่าย
ใช่เหรอ
นักวิทยาศาสตร์
ไม่ใช่
นักศิลปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ข้ามไหม เขย่าเกมซี
ไม่ใช่ กาแฟอ่ะ
อ๋อบาริสต้า
เออเออได้ได้
อ่าอ่า
อ่าอันนี้ง่าย อันนี้
หนักหมอนวดหมอนวด
ได้ปะได้เดียวอ่ะ
อ่า อ่า
เออไม่ยาก มันไม่ยาก
อ๋อนวดพิซซ่าพิซซ่าโรตีเหรอ
ค่ะ
นวดแป้ง
หมอดู ไม่ใช่ จับมันต้องจับด้วย เออเนี่ย
เชฟ
เออ ว่าอยู่ท่านี้
เฮ้ยอะไรกันนี่เนี่ยต้องมาสั่งแล้วค่ะ
อ่าอันนี้ง่าย ถือถือถือ
นักร้อง
อ่าใช่
เอาหมดแล้วอ่ะเฮ้ยเก้า
เย้ เธอไม่ต้องดีใจเธอแพ้
ดีเขา
ทำหน้าจ่อย แล้วทำหน้าจ่อย
ไม่แต่เธอก็ช่วยเขาทายด้วยเธอก็ช่วยไง หมายถึงเป็นคนช่วยเขาด้วยที่ทำให้เขาได้คะแนนเยอะด้วย เออ
แล้วแล้วใครแล้วเธอดีใจทำไมเนาะ
ก็ดีใจที่เขาชนะด้วยไง
ก็แอนเดี๋ยวอ่ะไปพูดอะไรฝากอะไรถึงผู้ ฝากอะไรที่เราเป็นผู้ชนะแล้วก็ฝากอะไรถึงผู้แพ้หน่อยค่ะ
โอ้โห ชนะตลอดเลยค่ะ
เก่งใช่ปะเก่งแล้วความสามารถใช่ปะ
ใช่ เพราะว่าเล่นเกมก็คือชนะตลอดเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดหนูเล่นกับเกดอะแพ้
แพ้ตลอด
ทางบอก
แพ้หรือยอมแพ้ให้
ตาหมู่บ้านอย่าตาหมู่บ้านอย่าฟันเหยิน
เออ อ่ะ
ค่ะสำหรับผู้แพ้นะคะ ก็ถูกลงโทษตามระเบียบ
ใช่
ค่ะ ก็ฝากติดตามนะคะ บทลงโทษของพวกเราได้ที่ทาง
ช่องทาง GL On Air ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็
ฝากพวกเราด้วยนะคะฝากพวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ
เจอกัน
ขอบคุณค่ะ